ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ยามเช้า มาพ้อกับช่องบ่าวเดนอีสานใต้ครับมื้อนี้บ่าวเดนได้ปลาทูสดมาครับ บ่าวเดนสิมารังสรรค์เมนูปลาทูสดนึ่งสมุนไพรครับพี่น้อง เดี๋ยวให้บ่าวเดนเอาปลาทูสดไปล้างก่อนครับ เครื่องปรุงของบ่าวแดนก็สิมีพริกไทยเม็ดครับพี่น้อง กระเทียม พริกสด ตะไคร้ ข่า ใบกะเพราครับ บ่าวเดนสิใส่ฮากผักชีไปนำครับ ใบมะกรูด ต้นหอมครับพี่น้อง ผงนัว เกลือ รสดีจักหน่อยครับ เดี๋ยวบ่าวแดนสิมาตำเครื่องปรุงให้เข้ากันครับ ใส่พริกไทยเม็ดลงไป ข่าเหลืองครับ ตะไคร้ครับ กระเทียม พริกสด ใส่เกลือไปนำครับ ผงนัวนิดนึงครับ ตำให้เข้ากันเลยครับ เดี๋ยวให้บ่าวแดนตำก่อนนะครับ เฮาก็ได้ตำเสร็จแล้วครับ บ่าวแดงก็สิเอาไปหมักใส่ปลาทูสดครับพี่น้อง เครื่องปรุงก็ตำเสร็จแล้ว ต่อไปเฮาก็สิเอาเครื่องปรุงไปหมักใส่กันครับ ใส่มือนะครับพี่น้อง คลุกให้เข้ากันครับ ถิ่มไว้ประมาณ 15 นาที เฮาก็สิเอาไปนึ่งครับ ก็สิเอาปลาทูที่เฮาหมักไว้ 15 นาทีแล้ว เอามานึ่งครับ ก็สิฮองด้วยใบกะเพรา ตะไคร้ ใบมะกรูด บัดนี้บ่าวแดนก็สิใส่ปลาทูลงไปครับ ครับ เสร็จแล้วครับ บ่าวแดนก็สิโรยหน้าต้นหอมจักหน่อย ผักชีหอมครับ เต็มต้นไปเลย บ่าวแดนก็สิเอาไปนึ่งครับ เป็นตากินบ่พี่น้อง สุกแล้วครับ แซ่บครับ